เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผม gozz Gamer กันอีกเช่นเคยในรายการเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น Discord ซึ่งรายการนี้หายไปนานมาก ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมไปเจอกับเธอในเกม Goose Goose Duck นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนวตอแหลนั่นเอง เป็นเกมที่ค่อนข้างคล้ายๆกับ Among Us นะครับ แต่ว่ามันมีฟังก์ชันค่อนข้างจะเยอะกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันจะสนุกกว่า แล้วผมก็มีโอกาสได้เล่นกับเธอมาเรื่อยๆนะครับ จนผมได้มีโอกาสรู้จักกับ IG ของเธอ แล้วผมก็ลองไปส่องดูนะครับ ปรากฏว่าเห็นเธอดีดกีตาร์ร้องเพลงด้วย ผมก็เลยไม่รู้คิดว่าอะไรนะครับ วันนั้นจู่ๆผมก็อยากขอให้เธอร้องเพลงให้ฟังนะครับ แล้วพอร้องเพลงไปร้องเพลงมาจู่ๆก็ไปคุยเรื่องการ์ตูนเฉยเลยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์จะเป็นยังไงนั้น เราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับ
เป็นไรจะหาเรื่องเหรอป้าจะหาเรื่องตั้งแต่ตอน2 ทุ่มเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ว่าแต่ป้า
อืม
ป้าร้องเพลงด้วยเหรอ
ฮะ
ป้าร้องเพลงด้วยเหรอไปเห็นในไอจีมา
เห็นได้เหรอ
เออ
ไม่รู้ไม่มีใครร้องอ่ะ
ไม่มีไม่มีด้วย <laughs> ปิดไมค์ทำไม
ใครร้องไม่เห็นเลยไม่เห็นมีเลย
เอาหลักฐานมาให้ดูปะล่ะ บันทึกไว้แล้วด้วย <laughs> ไม่เนียน
ไม่ดูไม่รู้ไม่รับรู้
ร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยเอาเพลงที่เราถนัดก็ได้เฮ้ยร้องเพลงเพอนะเนี่ย
ไม่เอา ใครร้อง
ว่าใครร้องเดี๋ยวไปดูไอจีแป๊บ <laughs> อย่าเพิ่งลบอย่าเพิ่งลบ
โอ้ย
โกหกไม่เนียน
ไม่ร้อง
โกหกไม่เนียน <laughs> ไม่เกี่ยวกินขนมก็ร้องเพลงได้
กินขนมอยู่ ไม่ได้ เต็มปากเนี่ย
โอ้ยคนก็ว่าอยู่ทำไมอ้วนกินแต่ขนมเว้ยแดกอยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> แล้วเป็นคนที่แบบ
พ่อไม่อร่อยไงก็กินขนม
แล้วเป็นคนที่ทักพี่เวลาแบบพี่ยังไม่ได้กินข้าวทักทีไรพี่หิวปุ๊บเลยอ่ะ <laughs> จริงนะเป็นหลายครั้งหลายคราวแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวไง อย่ามาทักนะอย่าเพิ่งทักนะอย่าเพิ่งทักนะยังไม่ได้กินข้าวด้วย
กินข้าว
เพิ่งตื่นฟังจากเสียงดิ
ดีแล้วนอนเยอะๆ
หืม
ดีแล้วนอนเยอะ
นอนเยอะๆนอนแล้วไม่กินมันก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรนะ <laughs> นอนแล้วไม่กินอะไรอ่ะเออ มาดู story ของคุณกันมีเพลงอะไรบ้าง
ๆไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
เฮ้ยไม่ทำไมไม่มีเสียง
ได้ยืนห่าง
มิวใหม่อะมิวใหม่
มีเพลง
ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆแต่ไม่ชิดจนเกินไปอยากทำให้ใจ
เพลงแรกสถานีดวงจันทร์
ไม่นอนไม่เลย
เพลงสอง
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้รู้
เพลงนี้ไม่รู้ชื่อ
คงเพราะแววตาคู่นั้นฉันงดงามโดยเฉพาะ ใจของเธอมีใครหรือยังให้
ไม่โยนอะไรได้ไหม
ใจ
ฉันบรรเทาความ
ของเธอมีใจ
ไม่โยน
เศร้าและการเจ็บช้ำหรือไทยมาพอหรือยัง
หรือยัง ดู story อยู่
ก็เพราะ
<laughs> ไปนี่ก็คือผลงานของป้าฟางฮะแล้วป้าร้องเพลงให้ฟังหน่อยป้า
มีขนมอยู่ขนมเต็มปอดแล้วไม่ต้อง
เฮ้ยขนมเต็มปอดก็ร้องได้บ้าบอฮึมฮัมมาก็ได้ดิถ้าร้องไม่ได้อะเออ ฮึมฮึมแบบดีกีตาร์แล้วฮึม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 อย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะทำไม
อยากฟังอยากฟังอ่ะขอเพลงหนึ่ง
ขอร้องขอร้องก่อนขอร้องมาขอร้องมาดิ
ฮะ เออกูจะขอร้องไงขอร้องคนไม่เป็นเนี่ย <coughs> ป้าฟังครับร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยครับอาโย
ไม่เอาป้าได้เหรอ
ป้า เออโอเคน้องฟางครับร้องเพลงให้เออไม่ไม่ไม่น้องฟางตัวอ้วนครับ <laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อยอาโยเสียงหายอ่ะ
หลุดปิง
อ๋อฟางครับร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยครับ
ออโต้ตูนอะ
อยากฟังนะครับร้องให้ฟังหน่อย
เพลงอะไรอะ
ฮะ
เพลงอะไรอะ
เพลงที่ฟางร้องเลยเพลงสถานีดวงจันทร์เหรอไม่ใช่สถานีรถไฟเหรอ
ไม่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
ดวงจันทร์ใช่ไหม
สถานีดวงจันทร์ถูกแล้ว
<laughs> ก็มันเป็นสถานีอะเออแต่มันเป็นขบวนรถไฟไงก็จำชื่อเพลงไม่ได้ก็เลยนึกว่าเป็นสถานีรถไฟ
เออ
<laughs> ก็ขึ้นรถไฟไปดวงจันทร์ไง เออสถานีรถไฟอะถูกแล้วสถานีดวงจันทร์ไม่ได้มันไม่ถูกไปจอดที่ดวงจันทร์เลยเหรอ
สถานีดวงจันทร์
ไม่ถูกไงไปจอดบนดวงจันทร์เลยเหรอ
ใช่ ใช่
เกินไปถ้าประเทศไทยยังมีผู้นำ8 ปีอยู่ก็คงไปดวงจันทร์ไม่ได้หรอก
แป๊บนึงนะ
A few minutes later.
มาแล้ว
<laughs> ครับไปไหนมา
แม่โทรมา
แล้วจะร้องให้ฟังยัง
น้องให้ฟังก็ได้
โอเคแค่เนี้ยก็ชัดเจน <laughs> อ่ะครับ
อ๋อฉันคิดว่ามันคงดีฉันเราได้อยู่อย่างนี้หรือเปล่า
เฮ้ยช้าๆหน่อยแบบเออให้มันตรงจังหวะหน่อยดิไม่ต้องรีบ <laughs> เอาตามจังหวะที่ร้องเลยร้องแล้วรู้สึกสบายสบายรู้สึกชิลอ่ะ
มันสูงนะ
ก็อย่าเร่งให้มันสูงดิเร่งให้มันกดต่ำไหมช้าๆไปเนิ่น
มันไม่พอว่า
ๆเออไม่พอไม่พอก็อยากฟังไงอ่ะเดี๋ยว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 จะนับสามสองหนึ่งแล้วก็เริ่มนะโอเคปะสามสองหนึ่งไป
แค่ตัวมันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างแต่ไม่ใช่จนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปที่ไหนถึงนานเพียงไกลที่ไหนอะไรจบ
ฮะ เพลงเนื้อน้อยจัง <laughs> ร้องเพลงสิงโตนำโชคได้ไหม
นี่คืนที่ฟ้าเพลงอะไรต่อ
เพลง เพลงอะไรไม่รู้จักชื่อแต่น่าจะร้องเนื้อได้อยู่เพลง หากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอ
อ๋อ จะเป็นต้นไม้
อ่ะนั่นแหละ
ไม่ได้ฟังนานมากแล้วเนี่ย
อืมใช่เป็นเพลงที่เก่ากึกเลยแหละต้องมีอายุประมาณนึงอ่ะอย่างเช่นป้าไงป้าอายุเยอะแล้วไงถึงมีโอกาสได้ฟังไม่ได้ฟังนานมากอ่ะเอออย่างน้อยก็30-40 ปีอ่ะไม่ได้ฟังอ่ะสมัยป้าเป็นวัยรุ่นอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะ
ก็เพราะเธอคือของขวัญสวรรค์มันก็สูงอยู่ดีอ่ะมันก็ทำให้มันสูงด้วยอะ
ให้มา เราอ่ะเราไปบังคับให้มันสูงไงเพลงนี้เอาจริงๆแต่เสียงเพลงนี้มันเสียงต่ำมากเลยนะเพลงไอ้หากเธอเป็นภูเขาเนี่ย
ก็มันไปเอง ก็ หากจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอได้แค่เดียว
โอเคแค่นี้ก็แค่นี้
รู้ยังว่าเราที่ม
ขอเพลงไอ้นั่นไหัม
นก็ถูก
ขอเพลงทรายหน่อยของ
ของชาลาวดีเหรอ
ใช่เออไม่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 เอาทรายดีกว่าเอาเวนูดีกว่า
เฮ้ย เอาไป
ฮะ
search ได้พี่นูเราเจออะไรอ่ะ
อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันต้องมีดิ <laughs> พูดว่าอะไรนี่
ไม่
เอาเวนูแล้วเจออะไร เดี๋ยวไป search อเวนูแป๊บ <laughs> ต้องมีแหละ
ได้
เออเวน
ยัง search ไม่ตกเลย
อเวนู
มาลองว่านี่ใช่ไหมแค่อยากให้เพลงของฉัน
เอาท่อนฮุกเลยเหรอ
แค่อยากให้เพลงของฉันใช่เพราะคนอื่นร้องไม่ได้
โอเคสามสองหนึ่ง
แค่อยากให้เพลงของฉันนั้นทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตาลงสักครั้งอะไรต่อ
เธอจะเห็นฉันไม่จากไปไหนเนี่ยก็ป้าไงเป็นป้าแล้วไงเออ
เนี่ยความจำสั้นอ่ะ
remember จำหน่อยก็ได้ป้าอืม
มันจำไม่ได้
เออโอเคโอเคเอ่อเนี่ยผมยังจำเนื้อได้เลยนะตั้งแต่ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหนเนื้อขึ้นต้น
ไปที่เขาเรียนของฉันมันไม่ใช่เพลงนี้
เอออันนี้ร่มสีเทาเนาะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไม่ไม่ก็เอออยู่กับป้านานๆมันก็เลยจำอะไรไม่ค่อยได้เลย
ใจเย็น
เอาเป็นว่าป้า จะหัดร้องเพลงก็ต้องร้องแบบขึ้นต้นให้ได้ก่อนก่อนจะไปท่อนฮุกท่อนฮุกมันได้อยู่แล้วแหละมันเป็นท่อนที่เราจำง่ายอยู่แล้วแหละแต่ว่าท่อนแบบเออดำเนินเรื่องอะไรมากก็จำให้ได้หน่อยก็ได้นะป้า
ค่ะ
งั้นขอเพลง อยู่ต่อเลยได้ไหม
อ่านก็อุ๊ยมันเก่ามากเลยนะเอาเพลงปัจจุบันไปลูก
โอ้ เป็นอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่ลุง ป้าก็คือป้าส่วนผมเป็นอาฮะใช่เปล่า
โอเคโอเค
เออโอเคโอเค
ใจผมสลายห้าโมง
ไม่เคยฟัง
มันมาจากการ์ตูนมันมาจากการ์ตูนใจผมสลายห้าโมง
อ๋อ
ใจผมสลายห้าโมงหัวใจผมแตกสลายเป็นล้านๆชิ้นเลย แล้วแต่ละชิ้นก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆแล้วในที่สุดใจที่แตกออกเป็นเสี่ยงๆก็ถูกบดละเอียดจนเป็นผุยผงหมดเลย ตอนนี้หัวใจผมได้กลายเป็นก้อนฝุ่นไปแล้วล่ะฮะ
ฉันเชื่อว่าเราทำได้เธอก็เชื่อเพราะฉันเชื่อในตัวเธออู้ เพราะมันคือความเชื่อในตัวเออจำไม่ได้อะใช่ป่ะ
เออน่าจะใช่นี่ก็ดูไม่บ่อย
เนี่ยชาวเดอร์
ปกตินะปกติ
ชาวเดอร์ใช่ป่ะฉัน
ใช่ใช่ชาร์เจอร์ชาร์เจอร์
ใช่บอกแล้วว่าจำได้ฉันเชื่อว่าเธอเชื่อในตัวคุณอู้เพราะคุณคือกุ๊กที่ยอดที่สุดในโลกบางอย่างที่คุณได้เรียนผมก็เรียนมาจากคุณถึงแม้บางครั้งผมจะไม่เข้าใจคำที่คุณนั้นสอนก็ตาม
ผมเชื่อว่าคุณทำได้ คุณต้องเชื่อ เพราะผมเชื่อในตัวคุณ เพราะคุณคือกุ๊กที่ยอดที่สุดในโลก ทุกอย่างที่ผมได้เรียน ผมก็เรียนมาจากคุณนะถึงแม้บางครั้งผมจะไม่เข้าใจคำที่คุณนั้นสอนก็ตาม
ชอบชาวเดอร์อืม
กินได้อีกกินได้อีกรู้ไหมชาวได้กินได้อีกไง
ชาวเดอร์นะ ใช่
ลองได้หมดแหละ
อีกเคยดูด้วยเหรอ
แล้วเพลงถั่วเพลงถั่วใช่ปะ
รู้ไหมว่าภายในหัวใจเรามีเพลง ใช่แล้วใช่แล้ว แค่รอเวลาที่จะร้องบรรเลง รู้บ้างไหม อยากให้เธอฟังฉันร้องเพลงเพลงจากใจของฉัน
แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือเพลง
ทำได้ไงอ่ะ
ตอนเข้าไปอยู่ในฟัน เปรี้ยวเปรี้ยวกับหวานน่ะ
อืม จำได้ไงเนี่ย
ได้หมดแหละเกี่ยวกับเพลงในการ์ตูนอ่ะเออ
ดูการ์ตูนเยอะเหรอ
อายุมาปูนนี้แล้วป้าเอ้ยมันต้องผ่านมาบ้างแหละปีหนึ่งมีตั้ง365วันมันไม่มีสักวันเลยเหรอที่ไม่เจอการ์ตูนอ่ะใช่ป่ะล่ะ
วันนี้ยังไม่เจอเลยเอ้ยเจอชาวเดอร์ไปแล้วเนี่ย
แต่ชาวเดอร์ตัดออกไปอะชอบเคอร์เรตมากกว่านะ
โซเลตน่ากลัว
เนี่ยมันเป็นเรื่องน่ากลัวก็จริงแต่มันเป็นแบบเรื่องที่น่ากลัวผสมตลกไงเป็น
มันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ถ้าจะเอาทอมแอนด์เจอรี่มันก็แบบมันมิตรภาพเกินไปอะ
นี่เหมือนสนุก
มันมิตรภาพเกินไปไงมันไม่เหมือนเคอร์เรตไงเคอร์เรตมันแบบน่ากลัวแบบน่าเป็น
หมาหน้าโง่แกทำให้ฉันดูแย่
เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่
ดูแต่นั่นบูมอะไรเปิดดูแต่โพนี่
อ๋อโพนี่ My Little Pony ที่เป็นม้าสีม่วงอะนะ
สนุกออกใช่ชื่อทไวไลท์ตอนนั้น
อ่าทไวไลท์เรนโบว์แดชและอะไรอีก
แอปเปิลแจ็คฟัตเตอร์ชายเรียลิตี้
พี่ เออโอ้ยกูจำได้ด้วยว่ะ
เคยเราได้ไงแต่ว่าเคยดูแล้วเนี่ย
การ์ตูน การ์ตูนผู้หญิงนะนั่นน่ะเอ้ยพี่ได้ดูตอนที่มันไปสู้กับมังกรน่ะจำได้เลย
อ๋อชื่ออะไรอ่ะ
เออไอตัวมังกรน่ะ
อ๋อมันคือการ์ตูนคนสวย
โพนี่จะเป็นยูนิคอร์นส่วน เรนโบว์แดชน่าจะเป็นเปกัสซัสป่ะเออ
ใช่ แบบฟัตเตอร์ชายก็เป็นแฟนกับเขาเหมือน
เปกัส ก็ชอบเปกัสซัสมากกว่านั่นมีปีก
กัน มันเท่
เออมันเท่ราชินีเป็นทั้งยูนิคอร์นและเปกัสซัส <laughs> มีทั้งปีกมีทั้งเขาเออแหวกทุกคำนวณคนเดียวเออราชินีอ่ะ
เขาสวยนะราชินีอะเขาสวยจะตาย
มันเวอร์มันเวอร์ราชินีอ่ะเป็นทั้งสองเผ่าเลย
แสดงว่าเคยดู
ก็เคยดูโอ้อายุปูนนี้แล้วไม่ต้องผ่านมาบ้างแหละใครที่ไม่ชอบดูการ์ตูนมันก็ไม่ชอบดูจริงๆแต่อันเนี้ยดูการ์ตูนตั้งแต่6 ขวบอะจำได้เลย6 ขวบตอนช่องเจ็ดยังแบบการ์ตูนดิสนีย์อะการ์ตูนดิสนีย์ครับแล้วก็การ์ตูนช่องเก้า
ดิสนีย์ชอบเรื่องอะไร ชอบเรื่องอะไรของดิสนีย์
ดิสนีย์เหรอเอาเป็นภาพยนตร์หรือการ์ตูนธรรมดา
ได้หมดเลย
ถ้าการ์ตูนธรรมดาก็น่าจะสติทนะ
อ๋อ Lilo and Stitch
อ้าว
ใช่ไหม
อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็น การ์ตูนที่ค่อนข้างเก่าหน่อยจำชื่อเรื่องไม่ได้ เอาเป็นว่าลืมแล้วล่ะ <laughs> มันนานละเกิน <laughs> ป่ะมันนานมากป่ะ